เฮ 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 ในโลกนี้มีอะไร เป็นไทยแท้ ของไทยแน่นั้นหรือ คือภาษา ซึ่งผลิดอกออกผล แต่ต้นมา รวมเรียกว่าวรรณคดีไทย อันหนึ่งศิลป์งามเด่น เป็นของชาติ เช่นปราสาทปรางทองอันผ่องใส อีกดนตรีรำไรลวดลายไทย อวดโลกได้ไทยแท้ อย่างแน่นอน และอย่าลืมจิตใจ แบบไทยแท้ เชื่อพ่อแม่ฟังธรรม คำสั่งสอน กำเนิดธรรมจริยาเป็นอาภรณ์ ประชากรโลกเห็น เราเป็นไทย แล้วยังมีประเพณี มีระเบียบ ซึ่งไม่มีที่เปรียบในชาติไหน เป็นของรวมรวมไทยให้คงไทย นี่แหละประโยชน์ใน ประเพณี ได้รู้เช่นเห็นชัด สมบัติชาติ เหลือประหลาดล้วนเห็น เป็นศักดิ์ศรี ล้วนไทยแท้ ไทยแน่ไทยเรามี สิ่งเหล่านี้คือวัฒนธรรม หลายร้อยปี ดีดัก เอกลักษณ์คนไทยทราบไปทั้งโลก รอยยิ้มบนหน้าเหมือนหนึ่งว่าไม่มีทุกโศก คนไทยเหมือนคนมีโชคถูกโฉลกโลกทุกสมัย เคารพคน สูงกว่า และศรัทธาในครูผู้เคยสอนให้ ไม่ทิ้งพ่อแม่เลี้ยงดูแลให้แกชื่นใจ สิบนิ้วน้อมประนมไหว เคารพผู้ใหญ่เป็นอาจิต รักในหลวงหวงประเทศอยู่ไม่จางประเทศไทยตั้งแต่สร้าง มิเคยวางพระเจ้าแผ่นดิน เอกลักษณ์นี้ฟ้าประจักษ์และโลกได้ยิน ว่าไทยในทั้งธานินพระเจ้าแผ่นดินคือหัว ใจ ไทยไม่เคย เป็นทาส ให้ต่างชาติมาคอยชี้เหนือชี้ใต้ เอกลักษณ์หนึ่งซึ่งอยู่ในหัวใจ คนไทยเรามีวัดงามไกลๆมีพระสอนให้เราทำดี รักในหลวงหวงประเทศอยู่ไม่จางประเทศไทยตั้งแต่สร้าง มิเคยวางพระเจ้าแผ่นดิน เอกลักษณ์นี้ฟ้าประจักษ์และโลกได้ยิน ว่าไทยในทั้งธานินพระเจ้าแผ่นดินคือหัว ใจ ไทยไม่เคย เป็นทาส ให้ต่างชาติมาคอยชี้เหนือชี้ใต้ เอกลักษณ์หนึ่งซึ่งอยู่ในหัวใจ คนไทย เรามีวัดงามไกลๆมีพระสอนให้เราทำดี ขอบคุณค่ะ